สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกระแชง ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวภัทรนิสุทธาเฉลิมโรจน์ ครูกศนตำบลบ้านกระแชง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหาร ดี เอ็ม ไอ เอส มีดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะที่ตั้ง สอง พิกัดตำแหน่ง สาม ข้อมูลบุคลากร สี่ ชื่อและเบอร์โทรติดต่อหัวหน้ากศนตำบล ห้า ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจกศนตำบล หก ข้อมูลสาธารณูปบริโภค เจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ แปด จำนวนผู้เข้าใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ ไวไฟ เฉลี่ยต่อวัน เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการกศนตำบล สิบ รูปครูกศนตำบล สิบเอ็ด คณะกรรมการกศนตำบล สิบสอง มีรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกลระดับตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการความจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุป และรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถดำเนินการความสำเร็จได้ สิบแปด ข้อ หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สกลกำหนด สอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน มัธยมศึกษาตอนต้น สิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หกสิบ คน สาม มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา สี่ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน หก นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีจำนวน เก้า โครงการ ข้อ เจ็ด นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดในภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แยกเป็นระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสี่ ข้อ แปด นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถม ม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า ข้อ เก้า นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่ได้รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี user และ password มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี สิบ มีการช่วยเหลือผู้เรียน สิบเอ็ด มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน สิบสอง มีการรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษา สิบสาม มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกปชนักศึกษา สิบสี่ จัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมจากหน่วยงานอื่นอย่างน้อยสองกิจกรรมต่อภาคเรียน สิบห้า มีการวิจัยในชั้นเรียน สิบหก มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอน สิบเจ็ด นักศึกษาร้อยละเก้าสิบของนักศึกษาทั้งหมด มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ข้อ สิบแปด นักศึกษาร้อยละแปดสิบ ของนักศึกษาได้รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ชิ้นงาน มีความสามารถในเทคโนโลยีดิจิทัล มีความสามารถทางกายและสุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่านและการเขียน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับม.ต้น ระดับม.ปลาย คิดเป็นร้อยละหกสิบ วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบม.ปลาย ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดศูนย์ห้า ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประถมม.ต้น ม.ปลาย คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย เป้าหมาย ยี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสี่ คน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด สูตรการประดิษฐ์วัสดุจากเครื่องหนังจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อบต.ตำบลบ้านกระแชง หลักสูตรการประดิษฐ์วัสดุจากเครื่องหนังจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ตึกประสิทธิ์จันยาหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านกระแชง หลักสูตรการปักผ้าจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกระแชง ที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ค่าเป้าหมายตามแผน ยี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงานได้ ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อยสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ วัดที่เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีทั้งหมด เจ็ด กิจกรรม คิดเป็นร้อยละร้อยสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย มีทั้งหมด เจ็ด กิจกรรม ผลที่ได้ร้อยละร้อยสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้เข้าร่วมจำนวน เก้า กิจกรรม อาทิเช่น เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสนับสนุนขับเคลื่อนแผนชุมชนบูรณาการ จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินรณรงค์ สสพชต งานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบอายุ หกถึงสิบแปด ปี เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โครงการพัฒนาครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้ด้านกระบวนการ Active Learning เชิงรุก ลงพื้นที่สำรวจแบบบันทึกข้อมูลในการสำรวจการรู้หนังสือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ร้อยละความสำเร็จในการจัดทำการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากหวายเทียมเป็นบรรจุภัณฑ์อย่างง่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก กิจกรรม ดังนี้ โครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร โครงการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเสริมสร้างการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ โครงการฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญ โครงการคุณธรรมตามรอยพ่อ โครงการประชุมขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์และเทคโนโลยี และโครงการอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ